เอาบอลมานี่ สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลเต็งบอลเด็ด ทุกวันกับผู้สนับสนุนหลักลังสิตเบ็ดจบในที่เดียวแน่นอน และประกันความมันแบบนี้กับเอาบอลมานี่ สวัสดีครับ
วิเคราะห์บอลประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ลูกโตจัดให้ สาม คู่เน้นๆครับ คู่แรกเอซีมิลานเจอกับเลเช่ เลเช่พักตัวผู้เล่นหลักเอาไว้หลายคนเพื่อเกมนี้ ฟอร์มการเล่นในลีกต้องบอกว่าแพ้ยาก สาม เกมหลังไม่เสียท่าเลยทว่าทีมที่เจอต้องยอมรับว่าไม่แกร่งเท่าวันนี้ แถมต้องมาเยือนด้วยนะครับเอซีมิลานเพิ่งเรียกความมั่นใจจากการเอาชนะอินเตอร์มิลานในดาร์บี้แมตช์เกมนี้มีกองเชียร์หนุนหลังบวก head to head ล่าสุดเจอกับสนามนี้มิลานกดไป สาม ประตูต่อศูนย์เกมนี้น่าจะยิงยับไม่ต่างจากเดิม ฟันธงให้เลยเอซีมิลานชนะเลเช่ไป สอง ประตูต่อศูนย์อีกคู่นะครับเปเอเช่เจอกับแรนคู่นี้น่าจะสู้กันสนุกเพราะเป็นการเจอกันของ สอง ทีมดัง และมีจุดเด่นในเรื่องของเกมรุก แต่ก็ต้องยอมรับว่าแรนยังถือเป็นรอง ในเรื่องของชื่อชั้นเกมรุกอาจจะดีแต่เกมรับค่อนข้างแย่ ส่วนปารีสนั้นล่าสุดทำได้แค่เสมอนะครับอาการล้าเริ่มออกเหมือนกันเพราะเตะต่อเนื่องหลายนัดแต่ผลงานยังดี ตัวผู้เล่นมีให้เลือกใช้เยอะ มองว่าเกมนี้เล่นในบ้านน่าเอาอยู่ ฟันธงให้เลยนะครับเปเอเชชนะแลนไป สาม ประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายดอร์ทมุนด์เจอกับโบคุม ดอร์ทมุนด์เสียหน้าอย่างมากในการโดนสตุตการ์ดถล่มยับ เกมนี้ได้กลับมาเล่นในรังเยาเจอกับโบคุมที่ไม่แกร่งเท่าไหร่ ทีมเยือนบอลลีก สี่ เกมหลังแพ้ สาม เสมอไป หนึ่ง การเจอเสือเหลืองสนามแห่งนี้ล่าสุดก็แพ้ยับกลับไป นั่นนี้ดูแลเข้าท่าเจ้าบ้านทุกอย่างถ้าไม่ผิดฟอร์ม มั่นใจพวกเขาคืนฟอร์มเก่งได้แน่นอนฟันธงให้เลยนะครับคู่นี้ดอร์ทมุนด์ชนะโบคุมไป สาม ประตูต่อศูนย์และเพื่อนๆชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนฝากคอมเมนต์กดติดตามช่องเอาบอลมานี่กันด้วย และต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีอย่างรังสิตจบในที่เดียวขอบคุณครับ